แม่บอกแมทธิวว่าแมทธิว รถมันยังอยู่ตรงนี้ <laughs> เพราะว่ามันจริงๆมันก็หาในแอปได้ทุกคน โน่นคันหนึ่ง <laughs> มันหาในแอปว่า เขาจอดไว้ตรงไหนอะไรงี้ แม่บอกว่านี่ไง มันจอดไว้ตรงบันไดบ้านนี่แหละ <laughs> ถ้าตัวนี้หาย ถ้าตัวนี้มีคนเอาไป มันก็จะอยู่ อีกตรงนี้ที่จอดจักรยานนะทุกคน หลังคาเนี่ย เห็นสีเขียวๆนะใช่เลย <laughs> สแกนแล้วก็ไป โอ้ย กูมอรน มันขับความเร็วได้ 20 เองนะทุกคน <laughs> รถไฟฟ้า รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย แม่ก็เลยบอกว่าซิ่งไปเลยลูก <laughs> ไปแล้วคุณนะทุกคน <laughs> ห่อข้าวมีอะไร
มีขนมน้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีนกินกับน้องเมื่อวานอร่อยมากหยอง
ครับ ครับ
หยองชอบไหม
ใช่เลย ชอบครับ
เออ ชอบ
อืม
ผลไม้ก็ต้องเอา
Yeah.
เอาส้มเอาลูกไอ้นี่ไป ส้มกินหรือยัง
เยอะ
แอปเปิ้ลก็เอาไปอะไรก็เอาไปข้าวโพดเอาอีกอะลูก ตัวเองกินอยู่ข้าวโพดอะ เออ
ครับผมกลับเลย
ไปไปเดี๋ยวสาย
ครับ
ไปแล้ว ลืมอะไร ไม่ลืม หูฟังแม่ซื้อมาให้แบบใช้แบบคุ้มมากอะไร
Nej,
โพดโพอีหลีเด้อบักกันนี่ โอ้ย ยะมันเข็ดแขวเนาะ เยอะอีกเด้อ
Inte.
5 โมง เราจะไปไหนกัน พาแม่ไปห้างอีกแล้วทุกคน
อืม
ผู้บ่าวสำหน่อยนี่มักย่างห้างขนาด ฮะ แม่นว่าซั่น อุ้ยคักแน่ อากาศกำลังเย็นสบายมืดครึ้มอยู่แต่ว่าก็แบบฝนไม่ได้ตกอะจ้ะทุกคน วันนี้พาลูกชายลามากินข้าวข้างนอกแต่ทุกคนจะเหมือนเดิมที่ food court เนาะทุกคนก็สั่งเหมือนเดิมทั้งสองคนนั่นแหละ <laughs> เออก็แมทธิวเขามีเป็นเคบับเนื้อเนาะจากทุกคนส่วนเรานั้นเป็น ส่วนของแม่นี่เป็นหมูสันนอกที่แบบเขาทุบๆให้มัน แผ่นบางๆ แล้วก็เอาไปทอดอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ของแมทธิวนี่เคบับเนื้อนี่จะอยู่ จานละ139 39 โครนแล้วก็ได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้วเนาะทุกคน ส่วนของแม่นะเนาะแม่ของแม่เนี่ย189แพงมากทุกคน189 โครนไม่มีเครื่องดื่มให้เออก็เราก็ดื่มน้ำเนาะใครที่ได้อ่านที่แม่เขียนขึ้นหน้าฟีดหลักของช่องเนาะทุกคนก็คือ วันนี้แมทธิวเขากลับมากินข้าวที่บ้านมื้อเที่ยง ทุกคนมื้อเที่ยง ลูกกำลังนั่งกินข้าวอยู่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ใช่ไหม เพื่อนโทรมา พอเพื่อนโทรมาปุ๊บเนี่ยเขาก็รับสายกันไปเสร็จเรียบร้อยหายไปแล้วก็กลับเข้ามา แล้วก็บอกแม่ว่า เพื่อนน่ะเขาบอกว่าเขาสั่งของออนไลน์ แล้วทีนี้เขาดูว่าเออมัน made in อะไร made จากประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเห็นว่าmade in China เขาเลยโทรหาแมทธิว ซึ่งแม่โกรธมากตอนนั้นทุกคน ลูกโดนบูลลี่ทั้งที่แบบว่าลูกอยู่บ้านนะคือไม่ได้เจอเพื่อนแบบตาต่อตาอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นคือแม่โมโหมากเลยแม่เลยบอกรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองโดนบูลลี่อยู่เนี่ยแม่เลยพูดกับแมทธิวอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่า แม่เลยบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่ได้ยิน ครั้งแรกอาจจะเป็นการหยอกล้อกัน อันนั้นแม่เข้าใจเพราะเป็นเพื่อนกันแม่พูดอย่างนี้ ครั้งนี้แม่ไม่ยอม แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่โทรหาครูแมทธิวเขาเลยบอกว่าแม่เดี๋ยวผมเขาขอจัดการเขาเองเขาว่าอย่างนี้ แต่แม่รู้นิสัยของลูกไงว่าแมทธิวเขาไม่กล้าอะไรแบบนี้ แม่เลยรอจังหวะ แม่เลยบอกว่าถ้าไม่คุยกับเพื่อน แม่จะจัดการให้แมทธิวเองแม่พูดอย่างนี้แม่ยื่นคำขาดกับแมทธิวเหมือนกัน เพราะว่าลูกโดนบูลลี่ว่าเป็นคนจีนเข้าใจไหมทุกคน แล้วจะโทรหาลูกทำไมในเมื่อลูกรู้ เข้าใจไหมทุกคน
รู้ว่าลูกเราเป็นทั้งคนสเวนและคนไทย
เสร็จแล้วแม่ คือแม่โกรธแม่ระงับอารมณ์ตัวเองมากแล้วลูกบอกว่าลูกไปขอเคลียร์เอง แต่ว่าแม่รู้นิสัยเขาว่ามันไม่ใช่แมทธิวไม่ใช่คนอย่างนั้น เสร็จเลยมันคือมันแตกต่างเลย เพราะว่าอเล็กน่ะแค่เพื่อนบอกว่าแค่เพื่อนพูดคำหยาบด้วยอเล็กจัดการตัวเองเลย คือเลิกคบเพื่อนไปเลยอเล็กอะแต่แมทธิวเขาไม่ใช่แล้วเขาไม่กล้าด้วย แม่เลยรอจังหวะที่แมทธิว กลับไปโรงเรียน กลับไปโรงเรียนปุ๊บแม่จัดการเลย โทรไปแต่ว่าคุณครูเขาไม่รับสาย เพราะว่าเขาติดเรียนอยู่
เหมือนวันนี้จะมีฝน
ส่งข้อความไปว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้เหมือนที่เล่าให้ฟัง
แล้วแต่
แล้วทีนี้ให้เขาบอกเขาจะโทรเขาก็เขียนบอกแล้วว่าเขาจะโทรกลับ เออ เสร็จแล้วเนี่ยพุ่งก็เขาก็อุ้ยเกือบ 4 โมงแล้วมั้งเลิกเรียนนู่นแหละเลิกเพราะว่าแมทธิวเขาเลิก4 โมงเลิกเรียนนู่นแหละแล้วทีนี้คุณครูเขาก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะจัดการให้ เราก็เลยเราจะรอฟังเราพูดแบบก็พูดเยอะนั่นแหละแต่เอาประมาณนี้ทุกคนที่คุยอะนะก็ดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก็ดูคือมัน เราได้ยินครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ใครก็ตามไม่ควรเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ทักคนอื่นว่าผอมทักคนอื่นว่าอ้วนทักคนอื่นว่าเป็นคนจีนทักคนอื่นว่าเป็นอะไรมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น แล้วเราไม่เคยทำอย่างนั้นกับใครก็อยากให้ใครมาทำอย่างนั้นกับเรา แม่สอนแมทธิวไปเยอะมากทุกคน เพราะว่าเขาค่อนข้างจะดื้อดื้อเรื่องที่แบบไม่ค่อยฟังแม่ถ้าแม่พูดปุ๊บเนี่ยเขาจะโกรธแม่ทันทีเขาจะแบบลืมไปว่าตัวเองน่ะโดนบูลลี่อยู่ มันไม่ใช่เรื่องสนุกแม่ก็บอกอย่างนี้แม่บอกแม่ไม่สนุกด้วยแล้วแม่เอาจริงด้วยเออนั่นแหละ ไปนู่นเลย ตรงนี้เป็นร้านพิซซ่า กินข้าว เรานั่งโต๊ะเดิมวันนั้น วันนี้หมูอร่อยกว่าวันนั้นนะ หมูแม่อร่อยกว่าวันนั้นนะ
อร่อยไม่อร่อย
อร่อยกว่าวันนั้น
อร่อยกว่า
ลองชิมดู วันนั้น วันนั้นมันไม่ได้รสชาติเนี้ย
อืม
อร่อยมันร้อนด้วยเนาะ
อร่อยจริง
ไปทางโรงเรียนนู่นไหม ไม่ไปเหรอ
มันหนาว
หนาว แมทธิวเขามากินข้าวนอกบ้าน ชวน อยากกินข้าวนอกบ้านวันนี้ แม่ก็เลยพามา สรุปแมทธิวเลี้ยงแม่ <laughs> ใครอยากกินก็ต้องเลี้ยงตะ แม่นปะ
แม่
เออนั่นแหละ คักแน่จ้ะทุกคน เริ่มเย็นแล้วค่ำๆก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะทุกคน ค่ำๆแต่ว่าดวงอาทิตย์ไม่ค่ำนะทุกคน <laughs> น้องแมทเนาะ ดวงอาทิตย์ มืดๆนี่ราวๆ2 ทุ่มเนาะแมทเนาะ2 ทุ่ม3 ทุ่มอะตอนเนี้ย อยากเสียตังค์ คัก คักเด้อ กุลนาย พอเถอะมันจะเสียตังค์
Okej, jag är klar.
เราต้องทำไงต้องถ่ายรูป
อย่างนี้
เออ
รูป
อ้าวถ้าเราถ่ายรูปแล้วก็มันก็จะ stop แล้วใช่ไหม ถ้าเราถ่าย
Kan ikke köra. Den bara visar dig batteri.
อ๋อ
Nu går vi.